สวัสดีครับ Is my life is my style โจฮักนะสารคามมาพบกับโจวันนี้โจก็จะพาไปนะครับเกี่ยวกับตำนานช้างผสมโขลง หรือว่านพญาเทครัวที่หลายๆคนก็อยากจะครอบครอง หลายๆคนก็อยากจะถามหานะครับว่าเอ๊ะต้องค้าขายบ้างนะครับเป็นเมตตามหาเสน่ห์เป็นเมตตามหานิยมคนรัก คนหลง ผัวรัก ผัวหลง นะครับแม่ยายรัก แม่ยายหลงอ้าวทีนี้เราจะทำอย่างไรกันนะครับว่าถ้าหากท่านใดสนใจแล้วนะครับไปที่ตรงคอมเมนต์โจฮักนะสารคามแล้วฝาก ไอ ดี ไลน์ไว้แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ไว้นะครับส่วนโจก็จะสะดวกในทางการที่จะคุยพูดคุยไลน์วันนี้โจมีให้จำหน่ายให้ท่านผู้ชมแล้ว ได้แล้วนะครับแต่เราก็จะมาพูดถึงทางด้านสรรพคุณนะครับสรรพคุณก็คือนะครับต้นๆก็คือแก้ฝีนะครับฝีหนึ่งหัวสองหัวนะครับช้างผสมโขลงหรือพญาเทครัวเป็นว่านเมตตามหานิยมเป็นว่านเมตตามหาเสน่ห์นะครับคนรักคนหลงเลยล่ะครับหนุ่มสาวรักหนุ่มสาวหลงกันนี่แหละ เรา ก็จะมาพูดกันเกริ่นๆก่อนว่าเอ๊ะทำอย่างไรนะครับก็คือเขียนชื่อใส่ในใบหรือแม้กระทั่งหัวของว่าน แล้วก็ทุบๆนะครับทุบๆก่อนก็ได้แล้วก็เขียนไปแล้วก็ไปตากแดดให้แห้งแล้วพอแห้งเสร็จเรามาบดเป็นผงแล้วก็ไปใส่น้ำให้ทาน คนรัก คนหลง ผัวรัก ผัวหลง แม่ยายรักแม่ยายหลง พ่อตารักพ่อตาหลงเลยล่ะครับนี่แหละครับสมุนไพรพญาเทครัวจวด
สมุนไพรช้างผสมโขลงหรือครัวเรามาดูหัวของเขาเลยนะครับว่าเป็นอย่างไร แต่ที่รู้ๆนะครับเรามารู้ว่าอานุภาพของเรื่องเมตตามหานิยม หญิงรักหญิงหลง ในสมัยก่อนนะครับคือผู้ชายหรือผู้หญิงที่เจ้าชู้เนี่ยเขาจะหาว่านนี้ติดตัวไปด้วยเสมอ เข้าไปบ้านไหนก็เข้าได้สบาย นี่ก็คือ สมุนไพรช้างผสมโขงนะครับเรามาพูดกันอีกสักนิดนึงเกี่ยวกับการค้าการขายการค้าขายลูกค้าก็หลงซื้อติดไม้ติดมือไปด้วยเสมอถ้าหากท่านใดปลูกไว้ที่บริเวณในกระถางแล้วก็ตั้งไว้ที่ตรงหน้าร้านนี่แหละครับเป็นอะไรที่เหมาะที่ควรช้างผสมโขลงพญาเทครัวส่วนด้านชู้สาวนะครับให้เขียนชื่อคนที่เราอยากให้รัก เขียนที่ใบหรือแม้กระทั่งลำต้นของว่าน แล้วนำไปตำให้ละเอียดตากแดดให้แห้งโรยผสมในอาหารให้ผู้นั้นกินหรือแม้กระทั่งน้ำดื่ม หญิงผู้นั้นจะรักจะหลงเลยล่ะครับท่านผู้ชมนี่แหละก็เป็นเกร็ดๆเล็กๆน้อยๆส่วนหนึ่งนะครับส่วนผมมองว่ารู้ไว้เป็นวิทยาทาน ให้ความรู้เหล่านี้ไม่ได้หายไปกับกาลเวลา สมุนไพรช้างผสมโขลงเป็นสมุนไพรที่ชื่อว่าพญาเทครัว เป็นสมุนไพรเมตตามหานิยมที่หลายๆคนอยากได้ ผัวรัก เมียหลง หนุ่มรักหนุ่มหลง คนรักคนหลงค้าขายดีสมุนไพรช้างผสมโขง
ฟอร์วินไม่ใช่ยาไม่ต้องทาไม่ต้องฉีดไม่ต้องกินใช้ฟอร์วินสิครับสำหรับท่านชายฟอร์วินหลีกเลี่ยงการใช้ยาตื่นเร็วกว่ายาสิบเท่าแข็งแกร่งกว่ายาสองเท่าตื่นง่ายหลับยากสุดมาราธอนไม่ลองไม่รู้ชูสองนิ้วได้เลยฟอร์วินชูสองนิ้วได้เลยฟอร์วิน
ฟอร์วินเสริมสมรรถภาพชายผู้สนับสนุนรายการฟอร์วิน ฟอร์วินผลิตจากซิลิโคนชั้นดีอายุการใช้งานสองปีแนะนำจากช่องโจฮักนะสารคาม ดีจริงๆสำหรับผู้ชายผู้ชายมั่นใจเมื่อใช้ฟอร์วิน